สวัสดีครับ คราวนี้เรามาทำวิธีการโหลดแอปมณีแดงนะครับ ทุกคนกดไปที่คำที่ไอคอน Play Store นะครับ มาพิมพ์ค้นหาคำว่ามณีแดงนะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้นะฮะ มณีแดงนะเนี่ยนะครับ แว่นขยาย นะครับ มันขึ้นมาปุ๊บเราก็จิ้มไปที่ไอคอนคำว่ามณีแดงนะครับ แล้วกดที่คำว่าติดตั้งนะฮะ กดติดตั้งไปนะครับ นะครับ และเมื่อกดติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเปิดนะฮะ เมื่อกดติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วอ่ะนะครับ ทุกคน นะครับ มันจะขึ้นมา มันจะบันทึกมาที่หน้าจอมือถือของเราแบบนี้ นะครับ แล้วทีนี้เราก็ กดไปนะครับ ก็เราก็กดอนุญาต อนุญาตนะครับนะครับ เมื่อเรากดอนุญาตแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เลื่อนปิดปิดตัวที่โปรโมทหน้าแรกนี้ปิดนะครับ ถ้าใครมีรหัสแล้วนะครับ ก็กดที่ฉันนะครับ แล้วก็ใส่ username แล้วก็ password กดล็อกอินได้เลยนะครับ